ผมชื่อแสบ
ค่ะ
ผมจะเล่าประวัติเลย ผมชื่อแสบ
ค่ะ
ผมแสบสุดๆนะครับ
เออ
ผมแสบจริง พาคนมาทำหวยนะครับ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ครั้งแรกเลย ผมพาเขามาทำหวย ก็ถูกกันเต็มเลยนะครับ มาหวดที่3เขาไม่ให้เลย ตรงคืนฝัน บอกว่าไม่ให้เขาไม่ให้หวยละ แต่ให้ขุดของ ผมขุดลงไปข้างล่างนะลึกตรงนี้8 เมตรเลยนะ กองนึงผมต้องการที่จะสร้างตรงนี้เอาแค่กุฏิหลังนึงกับห้องน้ำหลังนึงเผื่อพระธุดงค์ผมชอบพาพระธุดงค์มาปักกลดหรือว่าตามถ้ำที่นี่ผมไปมาหมดแล้ว
อ๋อ อืม
แล้วเราเห็นหรือยังว่ามัน
เห็นแล้วครับของจะได้อยู่แล้วครับ
มีอะไรบ้างเห็นของแล้ว
จะได้
เห็นแล้ว
ใช่ไหม
อยู่เลย
ของแล้วครับหรือหินศิลาเนี่ย ขึ้นก็เจอแล้วครับ คนข้างบนเขาคิดไม่ดีครับกับเรา
อ๋อ
ผมก็เลยขึ้นปากหลุมมาผมชี้หน้าพวกร่างทรงเลย ผมบอกว่ากูไม่ให้แล้วคำเดียวผมเดินกลับบ้าน ขุดขุดขุดให้ตาย หลังจากนั้นมาไม่ถึง 3-4 วันหินข้างบนนะครับกิ้งลงมาข้างนั้นนะครับเต็มหลุมเลยปิดเองครับ
อืม
อืม
ฟ้านี่ผ่ากลางวันนะครับเปี้ยงลงต้นโพเหมือนมีคนลากของเนี่ยเสียงปืนเสียงเหมือนคนลากไปอย่างนี้เลยครับ นั่งกันอยู่ได้ยินหมดนะครับเข้าต้นโพ
โอ้
เขาไม่ให้ครับ สิ่งที่เราต้องการที่ว่าหาพระมาปรากฏแล้วมาปฏิบัติพาคนสวดมนต์ไหว้พระไปเราก็ถือว่า
ใช่
ดีละ ถ้าเกิดคนในหมู่บ้านเขามาช่วยกันนะที่เนี่ยเจริญครับ
อืม
เจริญแน่นอน น้ำนี่ไม่หมดครับ
อืม
ไม่มีหมดครับ กินทั้งหมู่บ้านยังไม่หมดเลยครับ
น้ำเป็นน้ำ
ทำเป็นน้ำแร่เนี่ยครับ
เออ
อนุรักษ์ไว้นะครับ มันเป็นกรมศิลป์มาเคยเข้ามาขอดูแล้วนะครับ มันมีตาน้ำใหญ่มากเลยอยู่ข้างในครับ
อืม
มันมีทั้งหมด4ห้องโถงอยู่ข้างในครับ
โอ้
มันน่าจะมีถ้ำเยอะนะแถวนี้
ถ้ำเยอะครับ
ถ้ำเยอะค่ะถ้ำเยอะมากเลย
ปิดหมดแล้วไง
ถ้ำเยอะครับ แต่ก็เจออะไรดีครับ มีพระประธานองค์ใหญ่ด้วยใหญ่กว่านี้เยอะครับ
เหรอ
ใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้ แล้วยังไงนี่เข้าไม่ได้แล้วสิ
เข้าไม่ได้นะครับ ดินมันไหลมาปิดนะ
เดี๋ยวอนุรักษ์ชีวิต
เมื่อก่อนหมู่บ้าน น้ำจันนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วย้ายเป็นไข้ป่า ช่วงนั้นเป็นไข้ป่าก็ ตายเกือบหมดหมู่บ้าน เมื่อก่อนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มาใช้น้ำนี่กันไม่มีน้ำใช้
บ่อน้
ทั้งหมู่บ้านนะครับ
ขุดขึ้นมาเองเหรอคะ
มันเมื่อก่อนเป็นถ้ำครับถ้ำใหญ่มากเลย แล้วดินมันไหลลงมากบบ่อหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
โอ้
เราลองไปยืนดูครับ มันมองเห็นเข้าไปตอนนี้น้ำมันใส
ถ้ำ
เมื่อก่อนลึกลงประมาณ 7-8 เมตรครับ
ตอนนี้ลงเหลือเท่าไหร่
7-8 เมตรนะลึกครับ แต่ตอนนี้มันลึกไม่ถึงแล้วครับ ดินมันไหลลงมา
เหลือ2-3 เมตร
แล้วที่เขาว่าเป็นไข้ป่านี่เอาไปรักษาอย่างเงี้ย
เอาไปรักษาครับหาย
หาย
กินแล้วหาย
กินแล้วหาย
คือมันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะ
ความเชื่อใช่ใช่
แล้วเดิมในบ่อเนี้ย มันเป็นบ่อน้ำโดยธรรมชาติแล้วไปที่ปูนนี่มายัง
มันเป็นอย่างธรรมชาติของมันเหรอถึงจะมาไปโบก
คือ
ไง
ปูนอ่ะ
จอมปอเขามาโบก
อ๋อนี่บ่อน้ำจอมพลป
ที่เราขี่รถขึ้นมาเนี่ยครับ
เห็นรูป
เป็นทางครับเป็นทางที่เอาหินเรียงกันไว้ครับ
เป็นทาง
อืม
โบสถ์หลังที่ไปจอดรถกันนะครับเห็นไหม
เออ
ค่ะค่ะ
เขาใช้หินที่เราเรียงเห็นขึ้นมาไหมครับที่เราขี่ขึ้นมานะครับหินตรง
เออ
ค่ะ
นั้นแหละครับ
อืม
มันก็เกี่ยวข้องกันนะครับ กับสถานที่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้มันเป็นทางเกวียนเก่า
อืม
จอห์นปอ เขามาสร้างฝายเก็บน้ำข้างบนนะครับเนื้อที่ประมาณ10 กว่าไร่
ขึ้นไป ไกลไหมเนี่ย
ไกลครับ
เอ๊ะ
ถ้ำมหาเถรข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบน
ถ้ำมหาเถรอยู่ข้างบน
ครับมันโผล่ขึ้นไปเมื่อก่อนอะโผล่ขึ้นไปได้ครับขึ้นไปบนถ้ำมหาเถรได้
ตอนนี้ขึ้นไปได้ไหม
ตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้
ถ้าขึ้นได้ก็ต้องมุดน้ำนะครับมุดไม่ได้แล้วครับ
อ๋อมุดไม่ได้
เพราะ ที่ตรงนี้ครับ ครั้งแรกเลยมันไม่มีอะไร ผมตั้งใจครั้งแรกผมจะสร้างที่ปฏิบัติธรรม
อืม
คือมีกุฏิหลังนึง
อืม
ห้องน้ำหลังนึงแค่นี้พอแล้วครับไฟเราไม่ต้องใช้
อืม
คือเราต้องใช้ต้องการธรรมชาติตอนแรกผมอยากจะอนุรักษ์ไว้ผมคนพื้นที่คือ
จริงๆแล้ว
อืม
คนในหมู่บ้านหลังนี้ ก็หาพระมาอยู่พระมาอยู่รูปแรก ยังคิดพระองค์นี้เลยนะคิด พระองค์นี้แม่งนักเลงมาจากไหนวะสักเต็มตัวเลยสักยันต์เต็มตัวเลย ท่านหันหลังพูด สิ่งที่เราคิดอะไรในไว้ในใจเนี่ยท่านพูดออกมาหมดเลย ทำไมพระองค์นี้ไม่ธรรมดา เราก็อยากจะไปลองดูเนาะว่าท่านให้แม่นจริงไหม ก็ไปซื้อก็ถูกเสร็จปุ๊บ
จ้า
ท่านก็บอกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เพราะว่าตอนนี้
คืนนี้มานอนเป็นเพื่อนหน่อย มาอยู่ได้ประมาณ
ไม่เข้า
เกือบเดือนนะครับ ผมไม่เคยไหว้พระผมไม่เคยสวดมนต์
จ้าจ้าเข้าใจเนาะ
อืม
มาเจอพระรูปนี้แหละ ผมก็ไปนั่งสมาธิอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ท่านก็นั่งอยู่ข้างบนตรงหลวงปู่นะครับหลวงปู่เทพ
ไป ต้องไปโรงเรียน
ท่านบอกว่า
จ้า
ให้ผมไปหยิบหนังสือสวดมนต์ตอนแรกอ่ะก่อนนั้นกลางคืนผมนั่งอยู่ ผมไม่ได้คิดอะไรเลย ผมใช้ปานานุสติครั้งแรกเลยผมรู้ว่าผมต้องดูลมหายใจทั้งที่ผมไม่มีของใหม่ผมไม่เคยได้ทำเลยวันนี้ผมไม่เคยทำผมเพิ่งนั่งวันแรกหลวงพี่บอกให้นั่ง
จ้า จ้า ประธาน
นั่งไปสักครู่ใหญ่
จ้า
ผมยืนแต่พระองค์เนี้ยนั่ง
เราไม่ต้องทำ
ขนาดท่านนั่งยังใหญ่กว่าผมเลย
จ้า
ใหญ่เบ้อเร่อเลยพระองค์เนี้ยใหญ่ทำไมใหญ่ขนาดนี้เป็นคนนี่แหละ
จ้า จ้า
อืม
ทำไมใหญ่จัง ผมไปนั่งบีบขาไปถามหลวงพ่อชื่ออะไร
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า
ไม่พูดนั่งยิ้มอย่างเดียว
จ้าจ้าวันนี้ค่ะ
ผมจะรู้สึกตัว
จ้าจ้าจ้า
สะดุ้งตื่น ผมนั่งหลับหรือผมไม่รู้ผมนั่งหลับหรือไม่หลับ
จริงๆนะ เนี่ยแกจะต้องไม่ต้องมีหรอก
ผมยังคิดว่าผมปรุงแต่งเปล่าผมเห็นผมจะถามพระเช้ามาผมจะถามพระองค์นี้ว่าสิ่งที่ผมเห็นเมื่อเช้านี่คือเมื่อคืนนี่คืออะไรจะถามตอนเช้าหลวงพี่บอกว่า
มีนะ อ่ะ
แซฟหยิบหนังสือสวดมนต์ในบาตรให้เล่มนึง
อ่ะยัง โอเค
เพราะความเราไม่รู้เราก็ไปหยิบหนังสือสวดมนต์ออกจากมาในบาตรไปเปิด หนังสือสวดมนต์ไปเจอภาพพระ ที่นั่งแบบเนี้ยเมื่อคืนเนี้ยในหนังสือสวดมนต์ แรกผมไม่รู้หรอกครับว่าหลวงปู่เทพคือใครใครคือหลวงปู่เทพผมไม่รู้
ค่ะ
หลวงพี่พูดออกมาเลยว่าหลวงพี่เดินธุดงค์มา18 พรรษาหลวงพี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะโยม ถ้าเห็นแล้วก็นั่งใหม่ซะ ผมก็เห็นอีก เมื่อก่อนผมก็เลยชอบ นั่งเห็นจนเห็นตัวเองเห็นตัวเองเป็นฤาษีเมื่อก่อนผมเป็นฤาษีเฮ้ยใช่เหรอ ผมไม่เป็นนะผมก็บอกตัวเองผมไม่เป็นนะจะให้ผมมาเป็นผมไม่เป็นนะ คราวนี้ผมก็มานั่งอยู่นี่พักหนึ่งจนแบบหลวงพี่ก็บอกว่าชื่อหลวงปู่เทพนะหลวงปู่เทพคือใครผมไม่รู้แต่วันนี้สิ่งที่ผมเห็นผมต้องการว่ายังมาสัมผัสก็มีพระรูปหนึ่งอีก เดินลงไปบิณฑบาตจะอยู่เขาลูกนู้นครับ พระรูปนั้นก็บอกว่า บอกตัวผมว่าเมื่อคืนเนี้ยถ้านั่งแล้วก็นั่งให้เห็นเลยถ้ามันจะตายก็ให้มันตายผมบวชครั้งแรกเลยนะผมไปขอบวชโครงการในหลวง ปี53เนี่ยครับผมไปขอบวช โกนหัววันแรกผมข้ามเขาไปเลย เนี่ยไปนั่งอยู่นู่นคนเดียวเลย มึงไปเล่นมึงไปกินมึงไปเที่ยวได้แต่ถ้ามึงนั่งสมาธิตายให้มันตายนี้บอกตัวเองเงี้ย ใช้อะไรกรรมฐานผมไม่มีอะไรกรรมฐานผมดูลมหายใจผมออกอย่างเดียวคือปานานุสติอย่างเดียวเลย คราวนี้ผมมาเจอปู่ใหญ่เนี่ยนะครับผมไม่รู้ด้วยว่าเป็นปู่เทพผมไม่รู้เพราะผมอ่านหนังสือไม่ออกว่าทำไมต้องเป็นปู่ใหญ่ แล้วทำไมมาสอนผมให้ผมตอนแรกผมไปติดคือมโนยิทธิ คือรู้เห็นรู้เรื่องชาวบ้านถามแฟนผมดิ เดินผ่านไปผ่านมานี่ผมทักหมดเลยไม่ต้องมาบอกวันเดือนปีเกิดมันเสียเวลา ถ้าอยากจะพูดนะถ้าอยากจะบอกนะ
อยากรู้เรื่องราวอะว่าทำไม
อืม เป็นยังไง
ถึงเรียกถ้ำมหาเถรที่ว่าพระมหาเถรคันฉ่องมาเนี่ยมาทำอะไร
หาเทนคันช่องเหรอ
ก็มาอยู่ที่นี่ครับตอนนั้นนะ ตอนนั้นเลยนะครับ มหาเถรก็ทำนายไว้ให้กับพระนเรศวรถ้าออกรบครั้งนี้ ท่านจะเสียชีวิตแต่ท่านก็เลยวางแผนท่านไม่ออกครับ ตอนที่พระนเรศวรโดนหอกแทงมาครับไม่ได้เอาเข้าไปข้างในครับแต่ถ้าเข้าไปข้างในก็โดนรอบปลงพระชนม์ทันทีครับ
อืม
ก็เลยต้องมารักษาอาบน้ำที่บ่อนี้นะครับ
ดีอ๋อ
เมื่อก่อนสุกาทันตะฤาษีที่เขาสมอคอนเนี่ยครับ เป็นครูใหญ่ของ หนึ่งในของเขาเรียกว่า เกี่ยวกับพวกศาสตร์พวกนี้ครับ
อ้าว
มันก็เกี่ยวข้องกันอยู่ครับ ก็เอามาชุบชีวิตพระนเรศวรก็เคยมาที่นี่ครับตอนโดนหอกครับ ก็ทำวิธีที่นี่นะครับเมื่อก่อนมันมีทั้งหมด4ห้องครับถ้าเข้าไปได้นะครับ
อืม
ถ้าอยากมาก็ต้องมาช่วยกันโกยครับ
โอ้โห
ไหวแล้ว
ตัวให้ทหารนับพันแล้วมั้งน่ะ
ไม่ถึงนะครับ
หนังจะต้องฟัน
โอ้
สูบ3วันก็ไม่หมด4วันก็ไม่หมดหมดปุ๊บ
โอ้โห
ไม่ถึง2วันครับมาดูได้เลยเต็มบ่อเหมือนเดิม
เทแล้วนะเนี่ย
เดิม
คนในหมู่บ้านไปถามคนในหมู่บ้านนะครับ ตอนที่เกิดสงครามโลกเขามาแอบในถ้ำกันนะครับ พระพุทธรูปในวางเรียงรายกันเลยนะ
แสดงว่าถ้ามันต้องใหญ่เลยต้องใหญ่
พระพุทธรูปในวางเรียงรายเลยครับคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อืม
70-80 ปีนี่ยังไปถามเขา
อืม
ประวัติศาสตร์
ขับรถผ่านบ่อย
อาจจะ เขียนไม่หมดแค่พระบาลาเบี่ยงครับหมวกที่พระนเรศวร ใส่ที่ออกรบทุกครั้งครับติด หูยานลพบุรีทุกองค์ครับถ้าไม่เกี่ยวข้องกับลพบุรีนะครับ
หน้ายักษ์หูยาน
หน้ายักษ์หูยานลพบุรี
เย็นแล้วก็เย็นส่งป้า
พระบาลาเบี่ยงนะครับติดรอบหมวกเลย
ติดรอบ
ครับกุมหาเถรเนี่ยครับมหาเถรเนี่ยนะครับ เนี่ยดูองค์นี้เนี่ยครับแบบนี้นะครับถ้ำมหาเถรเนี่ยครับ นี่ได้ถ้ำมหาเถรนะเป็นเจดีย์เก่าเขาลื้อครับ แล้วไปเจออยู่ใต้ฐาน
มีเยอะ
ก็หลายองค์
ดู โอ้โหจับมาที่
ผมพาพระเมื่อก่อนองค์นี้เขาบวชอยู่ข้างบนนะ แล้วเขาสึก
แขนยาวนะสมัยก่อน แขนยาวมาก
องค์นี้คือได้ที่ถ้ำจากบนถ้ำเลยใช่ไหมคะ
เจดีย์บนเจดีย์เขาลื้อไปแล้วแล้วมันยังเหลือหลงเหลืออยู่ตรงฐานเจดีย์
เคยได้ยินที่เล่ามาว่าอย่างบนถ้ำเนี่ยค่ะ ถ้ำมหาเถรเนี่ยคนที่ขึ้นไปอ่ะ จะมีวาสนาที่ได้รู้อดีตชาติตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มีครับต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองครับมัน จะถามว่าจะสัมผัสได้หมดทุกคนไหม มันสัมผัสไม่ได้หมดทุกคน มันไม่ได้เรื่องบังเอิญนะครับ
แสดงว่าเราเคยขึ้นมาแล้วมันมา
แน่นอนครับต้องอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับในอดีตต้องเคยทำร่วมกันมาแน่นอนครับ นั่นติดองค์แรกคือองค์ปฐมที่ติด หน้าหมวกของพระนเรศวรครับ ถ้าพระนเรศวรไม่เกี่ยวข้องกับลพบุรีก็คงไม่ได้พระ ครับติดหน้าหมวกล้อมรอบเลยครับคือกุลพบุรีครับ พระนเรศวรต้อง
ไปเลี่ยม
ได้มาร่ำเรียนวิชาอยู่ที่นี่ไม่ใช่น้อยครับ
ไม่ไหว
อันนี้ยิงไม่เข้าเลย
พระเกจิ
ท่านแอบมา ลพบุรีแอบมานี่ไม่รู้กี่ครั้ง
ยิงไม่เข้าแต่ถ้ามัน
ที่ติดพระบาลาเบี่ยงคือเป็นพระหูยานหน้ายักษ์ลพบุรีครับ
หูยานหน้ายักษ์ค่ะ
แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือองค์ปฐมคือพระ ปางห้ามสมุทรที่ติดพระบาลาเบี่ยงคือหมวกของเขาถึงต้องให้ลพบุรีเป็นเมืองคำสาป ลพบุรีเป็นเมืองสาปนะคือเขาไม่เขียนเขาไม่อยากให้มาค้นหาถ้ามาค้นหาปุ๊บมันจะเจออะไรอีกเยอะครับ ในประเทศไทยนี่ผมไม่เคยเห็นนะศึกษามาก็เยอะนะครับตามโบสถ์มีโบสถ์หลังที่ไปจอดกันนะครับ
ที่หินเนี่ยนะครับ
มีมีดศาสตราวุธทั้งมีดทั้งหอกทั้งดาบทั้งนั้นเลยครับ ผมเคยบอกคนในหมู่บ้านเมื่อ20 ปีที่แล้วตอนนั้นผมก็ชอบตามหาพวกนี้เหมือนกัน ผมตามหามีดดาบเล่มหนึ่ง ทองทั้งเล่มเลยนะครับ
เหรอ
มันเกิดจากในนิมิตผมตามหาผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าผมได้ผมจะไปถวายกับในหลวงรัชกาลที่ 9
แล้วก็ เจอไหมตามไหมเนี่ย
มาล่าสุดเนี่ยครับเมื่อปีที่แล้ว2 ปีแล้วครับ
เออ
เขามาแอบลักขุดในโบสถ์เขามาขอสร้างโบสถ์มาบูรณะใน้โบสถ์ครับ
เหรอ โอ อืม
แล้วมาขุดเจอ
โอ้โห
มีดดาบศาสตราวุธ
โอ้โห
แต่มีอยู่เล่มหนึ่งไม่สามารถที่เอาขึ้นมาได้
แล้ว
เป็นทองทั้งเล่มฝังด้วยทับทิมสวยมากครับเป็นที่ผมเห็นผมไปถึงผมเขาอ่อนผมน้ำตาไหล
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม โอ้
ร้องออกมาแบบ คนเต็มไปหมดเลยนะครับ ร้องโห่เลยผมร้องแบบไม่รู้มันออกมาได้ยังไง
โอ้
ในมันตื้นตันถ้าผมได้มาวันนั้นนะก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่9จะสิ้น
อืม เออ
คนในหมู่บ้านผมเคยทูลเกล้าทูลกระหม่อมฎีกาขึ้นไปแล้ว เอาของถวายท่านในหลวงรัชกาลที่9เคยถวายไปเยอะครับ
อ๋อ
ขุดตามถ้ำเนี่ยครับคนในหมู่บ้านผมขุด
อ๋อ
และผมตามหามีดดาบเล่มเนี้ยวันนั้นกรมศิลปากรเข้ามาเลยนะครับมาขอตรวจสอบดูแต่วันนั้นน่ะรีบ
โอ้
กบกันครับถ้าไม่กบปุ๊บเขาเอาไปยึดไปแน่นอนครับ
โอ้ไม่เห็นนะ อ๋อโอ้ดีนะ
เลยเอาบรรจุไว้ที่เดิมครับผมเชื่อว่าพระนเรศวร มาบวชที่นี่ นักรบต้องรับดาบของที่มีค่าที่สุดอย่างผมถ้าผมคิดนะ
อ่า ใช่
ถ้าผมจะออกบวชตาม พระนเรศวรผมก็ต้องเอาของมีค่าผมสิ่งที่ผมรักที่สุดไปฝังไว้ทุกคนเจอระดับทหารนะครับ เขาก็มาครับเขายังบอกเลยว่าทำไมมีความรู้สึกเหมือนกันเลยทุกคนรู้สึกเหมือนกันเลยว่าเราต้องเคยเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้แน่นอนเลยเรารู้สึกเราจับของปุ๊บมันเหมือนมีไฟฟ้าวิ่งเข้ามาในตัวเราเลยครับมันรู้สึกว่ามันผูกพันมันปิติ
อืม อืม
ผมเคยเนี่ยครับร่องน้ำเนี่ยครับ ตรงที่ผ่านมาผมไปเก็บกำไลทองมาเล่มหนึ่ง
อืม
หนักไม่สามารถบอกได้ว่าหนักเท่าไหร่
อืม
เป็นแปดเหลี่ยม ทองคำพร้อมกระดูกแขนคาอยู่เลยนะครับ
อืม โอ้โห
ผมเอากลับมาบ้าน
เออได้ยังไง
พระองค์หนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเขาทักขึ้นมาเลยเอากระดูกตัวเองมาทำไมแล้วทั้งที่พระยังไม่เห็นเลยนะว่าผมเอาอะไรมา แล้ววันนั้นปู่ที่เท่าเขามีงานเทพระครับองค์ใหญ่ ผมเอากำไลเนี่ยครับไปบรรจุบนเศียรพระร้านทองเห็นนะครับเอาน้ำยามาหยดปุ๊บถามผมว่าแลกกับทองคำแท่งที่เขาจะบรรจุไหมผมบอกผมไม่แลก น้องจะเอาราคาเท่าไหร่ผมบอกผมไม่ขายผมบรรจุพระปุ๊บผมนั่งนั่งนั่งจนเขาเทพระเสร็จผมนั่งร้องไห้5 ชั่วโมงร้องได้ไงผมไม่รู้
อืม
ไปดูศึกษาดูผมชอบไปนั่งดูนะผมอ่านหนังสือไม่ออก แต่ผมชอบศึกษาแบบนี้ ผมเคยนั่งขุดตามถ้ำเนี่ย ผมได้ของมาเยอะเลย แต่ผมก็แจกเขาหมดไม่เหลือเลยให้เขาหมด ชอบแบบนี้ครับ
อืมแล้วของเก่าชอบแบบ
ชอบของเก่าของโบราณ
เป็นคนแบบ
ผมเคยขึ้นไปมีพระรูปหนึ่ง
เข้าไปตรงที่ว่า
พระรูปนี้ก็มาตามหาเกี่ยวกับพวกพระเจ้าตากเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องสมมติท่านก็บอกว่าพระเจ้าตาก แกเคยมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็เคยเหมือนเสด็จมาประพาสที่
กระเป๋าลากไปก็ออกก็ปล่อยแห้งอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
เหล่ากษัตริย์ ได้มา
ที่มีพระมหาเถรคันฉ่องที่มาที่นี่
ใช่ครับ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งคือเห็นรูปพระแม่จามเทวีอยู่ในถ้ำนั้นน่ะมีความเกี่ยวพันกันยังไง
ก็เมื่อก่อนนี้ถ้าถามว่าย้อนกลับไปมันก็พันกว่าปีแล้วครับ
อืม
ยุคแม่จามก็ 1,700 กว่าปี
ค่ะ
เมื่อก่อนแม่จามก็เป็นลูกของสุกะทันตะฤาษีแห่งเขาสมครครับ
ค่ะ
มีฤาษีตนหนึ่งเป็นเพื่อนสุกะทันตะฤาษีมาขอแม่จามไปครองเมืองที่ลำพูน ก็แม่จามนี่ก็ เกณฑ์คนช่างทอง 5,000 คนช่างไม้ 5,000 คนช่างเงินอย่างละ 5,000 คน ก็จะสร้างไปเรื่อยคือสร้างวัตถุมงคลเพื่อต้องการไปแจก
ค่ะ
คือจะผ่านจากลพบุรีเนี่ยครับขึ้นไปทางเหนือ แล้วสร้างวัตถุมงคลกันไว้ ตามสถานที่คือ สถานที่อย่างเงี้ยเหมือนถ้ามหาเถรท่านเคยขึ้นมาก็มาพัก
ค่ะ
อืม
มาเป็นที่ปฏิบัติเมื่อก่อนน่ะเขาสมครนะครับมันก็อยู่ใกล้ๆกับลพบุรีเราเนี่ยครับ ก็จะมีรูปปั้นเมื่อก่อนเคยมี สีวลึงครับแต่สีวลึงมันเคยหายไปแล้วจากถ้ำมหาเถรเมื่อก่อนถ้ำมหาเถรน่ะ
ค่ะ
มีคนมาลักขุด เอาพระสีวลึงเขาเรียกว่าสีวลึงครับมันยังมีแท่งหินอยู่แท่งหนึ่งที่มันสูงครับ มีแท่นสีวลึงครับ
ท่านเสียเลย
โดนลักไปแล้วครับ
รับไปแล้วค่ะ
แต่แม่จามก็ เคยเอาคนมาสร้า
ค่ะ
งแถวข้างล่างเนี่ยครับเมื่อก่อนมันจะมีหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านของ น่าจะเป็นของมอญครับหรือของขอมเนี่ยครับ
อืมค่ะ
แต่ร่องรอยมันก็คงไม่เหลือครับเพราะโดนเขารื้อค้นเอาไปเยอะครับ
ก็คือเขาสมอครนี่ก็เหมือนกับเป็นตักกศิลาของโบ
สำนักกตศิลาครับ
กันนักกศิลาของพวกกษัตริย์เนาะพวกลูกกษัตริย์กันที่
ครับ ของลูกกษัตริย์ครับ
มาเรียน แล้วเกี่ยวพันกัน เพราะนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่า กษัตริย์ ตั้งแต่ยุคนั้นนะสมัยมาเรื่อยเนี่ยที่มาผ่านตรงเนี้ยที่ลพบุรีซึ่งไม่มีในประวัติศาสตร์
ไม่มีประวัติศาสต
ไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีไม่เขียน
ร์จะไม่ค่อยได้เขียนครับ ก่อนที่จะนั่นครับเป็นละว้าละแว้งแล้วก็ละวะปุระแล้วก็มาละโวครับผ่านมามันทับถมกันมาเยอะครับ
อืม ค่ะ
ศิลปะที่ของลพบุรีเรามันก็จะอ
เอาไปขอ
อกไปทางขอมเยอะครับ
ของ
เพราะลพบุรีเก่ากว่าอยุธยาอีกครับ
ค่ะ
ในโบสถ์หลังที่เราไปจอดรถไว้นะครับ
ค่ะ
มันเป็นของอยุธยาตอนต้นละ
ตอนต้นละค่ะ
ไม่ใช่ถ้าตอนปลายครับศิลปะมันจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
การวางฐานของพระกับศิลปะของตอนต้นกับตอนปลาย
อืมอืม
เพราะโบสถ์หลังเนี้ยเคย โดนลักลอบขุดที่ผมบอกว่าเคยลักลอบขุดนะครับ
อืมอืม
กษัตริย์นะครับท่านเมื่อก่อนที่เขาบอกว่า พระนเรศวรสวรรคต ผมถามว่ามีใครกล้าเปิดหน้าดูว่าเป็นพระมหากษัตริย์บ้างครับไม่มีใครเปิดผ้าดูหรอกครับที่ออกมาจากถ้ำเมืองน้ำไม่ได้เปิดผ้าไม่มีใครเปิดผ้ามันหรอกครับ
ค่ะ
มีจริงไหมเพราะมีใครเกิดทันแต่ถามว่าลองไปไล่เรียงดูครับ ว่าความเป็นจริงจะเป็นได้ไหมดูยุทธศาสตร์ครับทั้งที่พระนเรศวรอยู่เกิดที่โลก
ที่โลก
แต่ทำไมทหารต้องมาเกิดที่ลพบุรี
เจอกับที่ลพบุรี
สัญลักษณ์เสือคาบดาบเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับสัญลักษณ์เสือคาบดาบนี่เป็นทหาร ของพระนเรศวรนะครับ เนี่ยครับติดอยู่กับหมู่บ้านติดเนี่ยอยู่ใกล้น้ำจันเนี่ยครับเสือคาบดาบ
ค่ะ เสือคาบดาบทั้งหมดเลยค่ะแถบนี้ค่ะ
ครับ เสือคาบดาบติดอยู่กับตรงนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านกองโจรหมู่บ้านผี
อืม
เป็นหมู่บ้านกองผีครับคือหมู่บ้านนักรบ ที่เข้ากับพระนเรศวรโดยตรงครับ
อืม
แต่ส่วนมากหมู่บ้านเนี้ยมาจากชาวไทยใหญ่
อืม
ถ้าถามว่า ทำไมเขาถึงเรียกถ้ำมหาเถร
อืมเพราะมหาเถรมาอยู่ที่นี่
ครับคนในหมู่บ้านผมเนี่ยเพราะหมู่บ้านนี้สร้างมา400-500 ปีแล้วมันมีมาก่อนแล้วคนในหมู่บ้านย้ายออกมารอบแรกเลยครับอยู่ตีนเขานี่แหละครับ
อยู่ตีนเขาค่ะแล้ว
ย้ายออกไปครั้งที่สองรุ่นที่สอง ย้ายออกไปที่พระนอนเอราวัณพระนอนเอราวัณนี่ก็แกะสมัยของแม่จามครับศิลปะเป็นพระปางไสยาสน์
ค่ะ
พระนอนเนี่ยแกะบรรพันปีแกะใส่หิน แล้วทหารศูนย์สงครามพิเศษมาบูรณะใหม่ เพราะเขาลูกนั้นขึ้นไปข้างบนก็มีสถูปอีกครับ
อืม
มีร่องรอยของอยุธยาตอนต้นด้วย
อืมค่ะ
กับอยุธยาตอนปลายมันมีศิลปะของลพบุรี อย่างของในวังครับอิฐมันมีตั้งแต่อิฐหน้า7หน้า 8 อิศิลาครับ
ศิลาแรงศิลาแรงค่ะ
ถ้าศิลาแรงนี่ก็เป็นของยุคลึกลงไปอีกครับ
ลึกค่ะ
ลึกลงไปอีกครับ
อืม
อย่างปางสามยอดเรานี่ก็ถามว่ามันทำไมต้องเกี่ยวข้องครับปางสามยอดกับเขาสามยอดก็ลองดูครับคล้ายๆกันครับดูแบบครับ เมืองลพบุรีเป็นเมืองที่น่าค้นหาผมก็ชอบนะประวัติของลพบุรีครับ
ค่ะ แต่ก็ไม่มีในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ
อืมไม่ได้เขียนไว้
ไม่ได้เขียนครับ
อืม
ลพบุรีนี่ที่จริงอะครับ เมืองเก่าครับ ลองรื้อลองค้นหาดูใต้ล่างพื้นดินเรานะครับจะเห็นร่องรอยครับ
ค่ะ
ผมไปเดินดูที่อย่างเนี่ย ผมเก็บลูกปัดผมไม่ได้เอามาให้ดูนะลูกปัดผมแต่ละชิ้นเนี่ยครับไม่ต่ำกว่า 1,500 ปีถึง 6,100 ปีมีอยู่เส้นหนึ่ง 5,000 ปีครับ อยู่เนี่ยครับอยู่ในพานเนี่ย
อยู่ในพาน
อยาก
เป็นลูกปัดหินครับ
ไหนอ่ะ
ชมหน่อยชมหน่อย
ชมไหนเอามาชมหน่อยโชว์
เป็นเปลือกหอยครับ
โอ้โห อันนี้หมายถึงว่ามันพบเป็นเส้นๆหรือเอามาร้อยร้อยใหม่
เพราะ ครับดูได้ครับร้อยใหม่ครับผมเอามาร้อยใหม่ครับ
เออร้อยใหม่พบทีละหน่อยละหน่อยใช่ไหมล่ะ
ไปเก็บมา
ครับไปเก็บทีละเม็ดทีละเม็ดครับ
เออ ทีละเม็ดสองเม็ดแล้วมาร้อยไง
ขอจับ
เนี่ยครับ 5,000 กว่าปีครับยุคนี้ครับ
สัมผัสหน่อยสัมผัส
เป็นลูกปัด เป็นหอยมือเสือ
เออเสือ
สแมบ
อ๋อทรัพย์สือแม่ใช่
ครับซับสแมบแถวนะครับ
เออให้สวนแม่ใช่ไหม
ก็จะเป็นเมืองเก่าเหมือนกันครับ
เออเข้าไปนะโอ้โหสมัยไหนวะเนี่ย
เครื่องประดับอัญมณีครับของบ้านเราเนี่ยผลิตเยอะครับแต่หินพวกนี้
หอยเล่น
<coughs> มาจากพวกเนปาลอินเดียพวกทิเบตทั้งนั้นนะครับ
โอ้โห โอ้ เป็นเอนั่นน่ะ
ผมไปขุดได้มา
ใส่จนได้นะ
ที่ดงน้อยครับ
อ๋อบ้านดงน้อย
บ้านดงน้อยนะครับ
อ๋อค่ะ
บ้านดงน้อยนะครับ ของลพบุรีเราศิลปะลพบุรีจะไม่เหมือนคนอื่นครับเอกลักษณ์ครับ ของลูกปัดพวกเล่นลูกปัดนะครับ
มันเป็นรูเนาะ
เขาเล่นของลพบุรีครับ
อืม
ของสุพรรณก็ ไม่เหมือนของลพบุรีครับ
อืม
เสียดายวันนี้ไม่ได้ใส่มา
ไม่ได้ใส่มา
ยังไม่ใส่มา
เก่า
เม็ดทองก็ยุคแค่
นี่คือลูกปัด
500 ถึง700 ปี
5,000 ปีนะคะ
ลูกปัด ลูกปัดสมัยโน่น
ตอนที่ไปบ้านเชียง
5,000 กว่าปี
มีในพิพิธภัณฑ์เขาระบุเลยว่า
5,000 ปี
พวกทองเหลืองอ่ะพวกแร่ธาตุต่างๆอ่ะ เขามาเอาตรงเขาวงพระจันทร์
ใช่ครับ
ก็คือสมัยนั้นมันมีอารยธรรมมีวัฒนธรรมแล้ว
ครับ ครับมันมีอารยธรรมอะไรครับ
แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งสายแร่อยู่ที่เขาเส้นกาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับ
มีตรงเขาวงเนี่ยที่จะส่งแร่เนี่ยไปที่บ้านเชียง
บ้านเชียงครับ
ที่ยุคทองเหลืองอะค่ะประมาณ
ครับยุคสำริดมียุคสำริด
อ่า
ยึดสำลิด
ยุคเหล็ก แล้วก็ยุคหม้อ ยุคเหล็กก่อนแล้วก็มายุคสำริด
เหล็กก็เขาทับควาย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือประวัติศาสตร์ตรงนี้มันไม่ใช่แค่หลักร้อยอะค่ะ
ไม่ใช่หลักร้อยครับมี
มันตั้งแต่ 5,000 ปีขึ้นไป
ครับ5,000 ปีที่แล้วครับยุคหินครับ มันมีตั้งแต่ขวานหินครับ
ลูกปัด 5,000 ปี
ลูกปัด5,000 ปี อันนี้เขาจะนั่นหรือเปล่าว่าเราเอามาครอบครองกันเนี่ยเขาจะอะไรหรือเปล่ามันจะมีปัญหาไหม
ไม่ครับ ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเนาะ
ถ้ามันเป็นของเราในอดีตมันก็ต้องเป็นของเราครับ
เออ นะ
แล้วก็ไปเก็บมาทีละเม็ดอ่ะเก็บได้จะเป็นเส้นอ่ะ
เหมือนว่า ใช่ไหมที่เขา
ผมเก็บทีละเม็ดนะครับ
ครอบครอง
เก็บทีละเม็ดอ่ะเดินตาม
ผมเดินตามไร่ข้าวโพดนะครับ
เออ
กว่าจะเก็บได้ครับ
คนที่คนเก่าคนแก่เขาจะรู้ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเขาไถไร่เมื่อไหร่ครับ ไปเดินดูครับไม่ต้องไปเดินดูหรอกไปจอดรถดูข้างทางว่าคนเดินอย่างก็แมงวันครับ
อย่างเราจะรู้
เหรอโอ้แสดงเขารู้กัน
เมื่อก่อนคนไม่รู้ครับไม่รู้จักคุณค่าของมัน
เออ
ผมเก็บเส้นแรกได้ผม100 ปีแรกเลย
อืม
ผมไปเก็บกบได้มาตัวหนึ่ง เป็นแกะสลักเป็นหินกบ
อืม กบ
ผมขายไป300พวกไปปล่อย25,000
เสียดาย นานเลย
กำไรสำริดนี่ยุคสำริดกับยุคเหล็ก เมื่อก่อนก็เคยได้ขวานเหล็กเนี่ยครับ
มันขัดอะไรหรือเปล่าไม่ใช่
ผมเคยนั่งคุยกรมศิลป์นะกรมศิลป์มาขอดูครับ
อืม
ก็พาเขาไปดูอะที่เราเข้าขุด ก็เนื้อที่2,000 ไร่ครับที่ดงน้อยไปดูสถานที่เขาครับ
อืม
เป็นป่าช้าหมดเลยครับแล้วบ้านเรือนอยู่ตรงไหนครับ บ้านเรือนก็ต้องเราก็ต้องมาวิเคราะห์หาแล้วครับ ว่าหลักฐานตรงไหนขนาดป่าช้าทั้ง2,000 กว่าไร่ครับ
อืม
เขาทำไร่ข้าวโพดอยู่ครับ
คนไม่ใช่น้อยอ่ะ
อืม
แถ
เนาะแสดงว่าคนโอ้โห
วดงสักแถวอะไรนะครับ
อืม
อืม
ตั้งแต่ดงน้อยเข้าไปถึงดงสักนะครับมันกว้างขนาดไหนครับ
เข้าไปเยอะ
อืม
อืม
พุทธกาลเราแค่2,500 กว่าปีครับ
2,500 กว่าปีอ่ะนี่มัน
ไม่ได้
เป็นลาน
ต้อง
มันมีลูกปัดนะครับทุกวันผมทุกทีผมก็จะห้อยมาผมไม่ได้ห้อยผมไปเดินเก็บเอานะครับ มีแต่ในยุคครับ
อืม
ลพบุรีเรานี่เป็นเมืองลึก ก่อนประวัติศาสตร์ด้วยครับ ก่อนประวัติศาสตร์ครับเพราะหลักฐานเนี่ยครับมันมีหมดครับตั้งแต่หลุมข้าวเนี่ยครับ ไปดูบ้าน หลุมข้าวดูแถว บ้านโป่ง
วัดโป่งพรหมทิน
พรหมทิงเนี่ยครับ
พรหมทิน
พรหมทิงนี่ก็ยุค 2,000 ปี 2,500 ปีอย่างนี้ครับ
หน้าหมู่บ้านมีกำแพงเมือง
เป็นกำแพงคูเมืองเก่าครับ
คูเมืองเก่าเขาขุดลงไป
เป็นคูเมืองเก่า
มากเลยลึกไปตั้งกี่ร้อยเมตร
ลพบุรีเราเนี่ยครับอย่าง พระปรางสามยอดเนี่ยครับยุคนี้ก็ ยุคที่แบบเจริญมากเลยนะครับ แต่ว่าปุระนี่มันก็อยู่ในยุคของแม่จามเนี่ยครับพันกว่าปี1,500หรือ1,600 ปีครับแต่เก่าไปกว่านั้นนะครับ ลพบุรีเรามีเมืองเก่าครับ ยุคพระนารายณ์พระนารายณ์ก็เสด็จ มาประพาส คือมาบูรณะต่อ
ใครมานักหนา
สมเด็จพระนารายณ์ก็ศักดิ์เป็นหลาน
เราไม่ได้รับเลย
ของ
ใครมาหานักหนา
พระนเรศวรเหมือนกัน
พระนเรศวร
ก็สมเด็จพระนารายณ์เรามาบูรณะข้างบน ถ้ำมหาเถรเมื่อก่อนมีเจดีย์ใหญ่
ไปกดบล็อก
แต่มีคนลักขุดไปแล้วครับ ขุดไป ท่านนอกก็เคยขึ้นไปผมเคยพาท่านนอกขึ้นไปตอนบวชเป็นพระขึ้นไปเจดีย์ครับ
เจดีย์
นั่นคือลานประคำครับ
อ๋อ
เป็นลานประคำ
ลานประคำ
ครับลานประคำ อดีตชาติบุญคุณต้องทดแทน นี่ต้องชำระเราถือแค่นี้ ก็ปู่ใหญ่สอนผมแบบนี้ ผมไม่รู้นะว่าปู่ใหญ่จะมาแฝงใครจะมาอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าคนนั้นจะเป็นยังไงแต่ผมแนวของปู่ หลวงปู่เทพโลกอุดรนี่ ไม่มีหรอกครับ สายโลอุตระนี่ก็ต้องอุตระครับไม่ใช่โลกียะโลกียะยังมีความอยากอยู่ถือว่ากิเลส ไม่เอา ผมเคยเป็นมาแล้ว รวยก็เป็นแล้วเศรษฐีก็เป็นแล้วขอทานก็เป็นแล้วหมาก็เป็นแล้ว เป็นได้หมดแหละสิ่งที่เขาอยากให้เราเป็น เขาอยากให้เป็นอะไรนะ เขาอยากให้เราเป็นอะไรเราก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเขาอยากให้เราเป็นคนดีเราก็เป็นคนดีเขาอยากให้เราเป็นคนอะไรเขาก็เป็น สิ่งที่เราจะเป็นคืออะไรเป็นตัวเราเองครับ เราไม่เคยขอเงินใครสักบาทไม่มีค่าครู เขาอยู่ที่เหนือนะเขาจะโอนตังมาให้ผมบอกผมไม่รับ ค่าครูเท่าไหร่ค่าครูกูตายดิผมบอกงี้เลย ไม่มีถ้าช่วยมันต้องช่วยได้จากใจครับ
อืมความเกรงใจ
ทานบารมีครับทานที่ให้ที่มีค่าที่จะได้เต็มๆเลย ทานชีวิตผู้อื่นครับ สัตว์ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะมองข้ามครับคนเราเดี๋ยวนี้มองข้ามครับ ลองไปไหนก็แล้วแต่ผมแนะนำครับ ซื้อขนม5 บาทลองไปบิ ที่เราไปเนี่ยอย่างสถานที่อย่างเงี้ย ข้าวที่เรากินเหลือลองไปบิไว้ดิ ทิ้งไว้เลยเป็นทานครับ ถ้าป้าทำไปทุกวันทุกวันทุกวันอดีตชาติหน้าฉันใดป้ากลับมาไม่เป็นผู้ว่าเหรอ ไม่เป็นนายกเลยหรือ มันก็ขึ้นอยู่ที่เราสะสมไหมทำตั้งแต่เล็กๆไปหาสัตว์ใหญ่ดีครับ สมมติยกตัวอย่างพี่นะ
ค่ะ
ผมไม่เคยทำกันมา ผมไปช่วยเจ้ากรรมนายเวรชี้หน้าผมเลย
อ๋อถ้าช่วยใช่ไหม
ผมเคยโดนมาแล้ว ครับ
ใช่เพราะเราไม่เคยทำบุญด้วยกันมาไม่เคยมีนั่นต่อกัน
ไม่เคยมีกรรมมีเวรด้วยกันนะไม่เคยมีความ
แต่ถ้าจะบอกได้ครับ
มันก็ยาก บอกเขาอาจจะแนะนำได้เลยได้
แนะนำได้ครับ
แนะนำได้ใช่ไหมล่ะ
ทำยังไงการที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองหรอกถ้าไปเสียที่วัดเอาแล้วแต่อาบน้ำมนต์เสียตังค์ไม่ต้องไปอาบหรอก ไปให้พ่อให้แม่อาบดีกว่า
แม่ไม่มีแล้ว
ไปให้พ่อเราแม่อาบดีกว่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเราก็อาบของเราเองครับ
อาบเอง
เราก็อาบของเราเองได้นี่ การช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยผมถามไม่ง่ายเลย ไปตามวัดนะทำยังไงให้กับเขาเกิดอย่างสมมติผมยกอย่างผมเดินไปหาลุง ทำยังไงให้ลุงเกิดฮิริโอตปะได้ คือละอายการทำบาปเกรงกลัวการบาปแล้วสารภาพบาปหรือยัง อย่างวันนี้ลุงไม่เคยทำบาปมาเลยไม่เคยฆ่าสัตว์ทักตัวหนึ่ง ไม่เคยเลย แต่ทำไมต้องถูกติถีนินทาล่ะ เกิดจากอะไร ของเก่าข้างหลังเรานี่ ของเก่าแน่นอนแล้วจะทำยังไงให้หลุดล่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์หรอกว่างอยู่ใกล้บ้านวัดเที่ยวไหนก็ได้ซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำไปซื้ออะไรไปล้างห้องน้ำนี่ วันนี้ลูกมาทำเนี่ย ทำให้ใครไม่ต้องทำให้ตัวเราทำให้ข้างหลัง เงาข้างหลังนี่เงานี่ครับ นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรเลย เงาเนี่ยเลยครับมันตามดูตลอดแล้วครับ คนเราอย่าลืมนะครับหากิน7 วันรวย7 วันตายในภาย7 วันนี่แหละครับ มันต้องมีวันใดวันหนึ่งที่เราตกวันใดวันนึงที่เราพลาด แต่ถ้าผู้รู้ จะหยุดมันทันแต่ถ้าเราไม่รู้ทันนะ เราก็จะเลิกเข้าไปเล่นกับมันก็เกิดทุกข์ทันทีแหละ ถ้าเราตามมันทันเราก็จะรู้เราได้เปรียบตรงนั้นแหละ